ลับคม XILDA คาตาน่าและ KEMEI KM 2295ลูกค้าส่งมาให้เรา2ตัวนะครับ ตัวตัดแล้วก็ตัวกันขอบนะครับ เราลองเช็คก่อนเริ่มลับนะครับ ทั้ง2ตัวคุณภาพดีอยู่ไหมนะครับ มีจุดไหนเสียเพิ่มหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบความคมก่อนลับนะครับ ของตัว XILDA นะครับ ซ้ายก็ยังคมอยู่นะครับ ทางขวานิดนึงนะครับ ส่วนกันขอบไม่คมนะครับ ตรงบริเวณจุดข้างซ้ายนะครับ เราเริ่มลับคมกันเลยนะครับ เราลับที่ฟันของ XILDA ก่อนนะครับ ฟัน XILDA นี่จะดีมากๆเลยนะครับ ขัดแบบรู้เลยนะครับ ก็เกล็ดไฟออกนี่แสดงว่าคมดีมากๆเนาะ ขัดให้ผิวเป็นกระจกเลยนะครับ นี่นะครับ ฟันบนล่างนะครับ เราขัดฟันบนกันต่อนะครับ ฟันบนเสร็จแล้วเราก็ไปขัดตัวกันขอบนะครับ นี่นะครับ ผิวของตัวกันขอบนะครับ นี่หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับ ให้ผิวมันได้อย่างนี้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วเรามาประกอบตัวกันขอบกันครับ นี่นะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ เรามาทดสอบความคมกันเนาะนะครับ เนียนๆเลยนะครับ ทั้ง3จุดของตัว XILDA นะครับ ของตัว KEMEI เป็นยังไงบ้างนะครับ ซ้ายนะครับ โอเคครับ กลางที่ลับคมรัชโยธิน